สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมต่อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูการทำงานของผมกันว่า ใน1วันที่ผมต้องตื่นขึ้นมา ผมจะทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนเลยนะ <coughs> วันนี้แต่งชุดเต็มยศเลย <laughs> นี่เลยชุดทำงานของผม แต่ว่าปกติผมจะไม่ใส่ชุดอย่างเงี้ย พอเวลาไปถึงผมจะถอดออกหมดเลย นี่ครับด่านแรกของเรา อ่ะ <laughs> ถ้าปกติมาถ้ามีอะไรติดมือมาก็จะไม่ให้มันกินแหละ แต่ไม่มีไงเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอเคครับพอดีมันสายแล้ว ต้องรีบไปเดี๋ยวตอนกลับแวะมาหาใหม่ เดี๋ยวตอนกลับค่อยแวะมาหาใหม่ ยังไงเราก็ผ่านเหมือนเดิม <laughs> โอเคปะ เดินทางต่อครับสายแล้ว นั่นแหละข้างหน้าของผม ตรงนั้นคือ นี่แหละที่ทำงานของผม เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆแล้วกัน ตรงนี้ไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวดูใกล้ๆนะ เจ้าหนู <laughs> ไปทำงานกันเดี๋ยวมา เข้าใจบ่ เข้าใจบ่ ปกติผมจะไม่ตื่นสายอย่างนี้นะครับถ้าเวลามาทำงาน น่าจะสายกว่า <laughs> น่าจะสายกว่านี้ นี่แหละผมมาถึงละเดี๋ยวให้ดูข้างหน้า นี่ เดี๋ยวขอรอดกัน ยังจะตามมา ยังจะตามมา รออยู่ตรงนั้นนะ นี่นะครับ นี่เลย ที่ทำงานของผม นี่แหละที่ทำงานของผม ไปเดี๋ยวเริ่มขั้นตอนแรกเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะสายเกินไป เขาหิวกันแล้ว นี่ครับเดินเข้ามาก็จะมืดๆอย่างเงี้ย อุ๊ย สิ นี่ครับ ที่ทำงาน อันนั้นจะเป็นอาหารนะครับสีดำ อันนี้เอ้ยไม่ใช่อันนั้นคือ ถ้าให้เปรียบเทียบที่เรากินนะอันนั้นจะเป็นข้าวอันนี้จะเป็นอาหาร ประมาณนี้ ตรงนี้นะครับเป็นที่ใส่อาหารนี่เนี่ย อันนี้คือใส่อาหาร ใส่ทุกอย่างเลยนะ โหต้องรอด อันนี้ผมจะมาเติมน้ำนะครับ ต้องมาเปิดน้ำไว้ก่อน ไม่งั้นมันจะช้า ฝนตก ก็เลยมีน้ำอยู่บ้าง อันนี้ฝนมันตก ก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่รอน้ำนาน โอเคปะ เดี๋ยวเราไปเริ่มให้อาหารกันเลยดีกว่า ปกติข้างบนนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ นี่ข้างใน แต่ว่า เขาเอาไปหมดแล้ว ขั้นตอนแรกที่ผมจะทำคือ มาแล้วก็เปิดน้ำเสร็จ ผมก็จะมาเอาอาหารนะครับ แล้วก็ข้าวอะไรพวกนี้ มาเทในราง แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมากินกันเอง นี่แหละ การทำงาน ไม่มีความเครียดอะไรเลย สบายสบาย ไปเริ่มขั้นตอนแรกกัน นี่นะครับ เอามาเรียงไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ตอนเที่ยงเดี๋ยวผมก็มาอีกเหมือนเดิม แล้วก็ตอนเย็นนะครับ3เวลาที่ผมจะมา วันนี้เดี๋ยวผมเอาให้ดู ว่าอาหารมันเป็นยังไงนะครับ อาหารถุงดำนะ นี่นะครับ ถุงดำ โอเค พอดึงเชือกออกก็ เราก็ยกขึ้น นี่นะครับ ยกขึ้น เราก็เทลง ต้องบอกทุกขั้นตอนเลยไหม ต้องบอกทุกขั้นตอนเลย นี่ครับ เทไป เดี๋ยวเขาก็กินเอง อาหารพวกนี้ห้ามให้ถุงขาดเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นอาหาร เน่า นี่นะครับ มันก็จะมี เกี่ยวกับพวกต้นข้าวโพดอะ ทุกอย่างที่เป็นของต้นข้าวโพดมันเขามารวมในนี้หมดเลย
Okay.
เป็นต้นเป็นใบอะไรพวกนี้นะครับ เอามาปั่นแล้วก็ ใส่อะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันอะ เนี่ยพวกเขาก็ชอบกัน กลิ่นตอนแรกนะครับ โคตรเหม็น บอกตรงเหม็นมาก นี่แหละ เราก็มากินเงี้ย หนู หนูครับ อยากกินไหม
No.
อยากกินไหม หิวข้าว ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเนี่ยมาเนี่ย รอก่อนนะแป๊บนึง นี่ครับ ก็ใส่มานี้แหละ แล้วก็เอา อันนี้นะครับ มาเทข้างบน เหมือนเรากิน อาหารตามสั่งเนี้ย ราดหน้า เอาอาหารราดข้างบนเนี้ย ประมาณนั้นแหละ โอเค เดี๋ยวผมทำให้เสร็จก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ นี่แหละทำเสร็จแล้ว สภาพก็เป็นอย่างนี้แหละ เหงื่อเต็มหน้าเลย โอ้ย ปกติผมจะมีแมสนะครับ กันฝุ่นกันอะไรอย่างนี้ แต่ว่าแมสหมดพอดี เลยไม่ได้ใส่เลย นี่นะครับ ผมเสร็จละทำเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่แหละจะเป็นงี้ อะไรอ่ะ นี่นะครับก็จะเป็นงี้ อาหารโรยข้างบนข้างล่างก็จะเป็น ไอ้เนี่ยข้าวโพดสีเขียวๆนี่แหละแต่เขาก็กินของเขาเองอะ เห็นใช่ไหมว่าตอนนี้ผมถอดเสื้ออยู่นั่นแหละผม ไม่รู้จะใส่มาทำไม มันร้อนนะครับใครจะบ้าไปใส่ล่ะ เหงื่อเต็มหน้าเลย ต้องเปิดน้ำก่อน ไม่ใส่ดีกว่าเดี๋ยวตอนเที่ยงผมมาทำความสะอาดอ่างแล้วกัน โอเค เสร็จแล้วครับภารกิจวันนี้ ไม่ใช่วันนี้ดิตอนเช้าเช้าของวันนี้ เดี๋ยวก็มีต่อนะครับ ผมคิดว่านะครับ จะต้องมีคนถามแน่เลย ว่า ถ่ายแบบนี้หรือว่าทำงานอะไรอย่างนี้ไม่อายบ้างเหรอ ทำงานแบบนี้จะเป็นต้องอายด้วยเหรอครับ <laughs> ทำไมต้องอาย เราทำอะไรมีความสุขเราก็ทำแต่ว่าอันนี้คือทำไม่ได้ทำเป็นอาชีพจริงจังนะครับ ทำแค่ คือแบบเราอยู่บ้านเราไม่มีอะไรทำเงี้ย ก็หลักๆก็ทำ YouTube แหละ เงินก็ไม่ได้เยอะนะครับ ความจริงมันมีเยอะกว่านี้เขาเพิ่งเอาไปเมื่อวาน ก็ได้ประมาณ 3,000 แหละ 3-4 พันต่อเดือน ไม่ต่อวันนะ ต่อวันนี้รวยตายเลย ถ้าถามว่าอายไหมนะครับ มันก็ไม่น่าอายนะแต่ว่า มันก็ยังดีกว่าคนไม่ทำอะไรไหมอะ ผมว่านะ ใช่ไหม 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 วู้ ตอนเที่ยงผมคงไม่เดินมาร้อนมาก เพราะทางก็ไกลนะครับ โอเค ไว้เจอกันตอนเย็นแล้วกันตอนเที่ยงไม่มีอะไรให้น่าถ่ายหรอกเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันอีกโอเคบ๊ายบาย ไปดิ ยังไม่ไปอ่ะเนี่ย เอ้า ผมจะกลับบ้านเนี่ยไปดิ
A few moments later.
สิ่งที่ผมทำใน1วันก็มีประมาณนี้แหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ดู บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ